น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่พอก็เพิ่มได้นะคะ หมดเลย1ทัพพี ใส่ อันนี้เป็นซีอิ๊วฝาเขียวนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ มันเหลืออย่างละหน่อย 2ทัพพี จะเค็ม <laughs> จะกินได้ไหมเนี่ย จะเค็มไหมเนี่ย <laughs> ใส่หมดเลย ใส่ไปหมดเลย นะคะ น่ากินมากเลย ดู ดู มาค่ะ เราจะมาใส่กะทินะคะ กะทิ2กล่องนะคะ เดี๋ยวไว้ใส่ตอนท้ายอีกหน่อย ตอนจบนะคะ ตอนจบ ดูดิ โอ้ย กะทิเนี่ยเราไม่ต้องให้มันแตกมันนะคะ ให้มัน แบบประมาณเนี้ย ดูดิ น่ากินมากเลย โอ้ย เดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำส้มมะขามนะคะ ขอชิมหน่อยนะคะ ขอชิมสักนิดหนึ่ง <laughs> Thank you so much นะคะ Hello my friend ใครจะชิมมั่ง ยังไม่เค็มยังไม่เค็ม ขออีกนิดนึง เดี๋ยวจะใส่อะไรอีกเนาะ อันนี้มันจะออกรสจัดนิดนึง น้ำพอละ ไม่ได้เอาน้ำนี่เลย แต่น้ำมันก็เยอะละ ไม่ได้เอาน้ำล้างก่อน นี่นะคะ นี่จะเป็น หัวหอมนะคะ หัวหอม เราก็จะใส่หัวหอม บางคนเขาก็จะบุนิดนึงนะคะ ทุบๆอ่ะ ทุบๆนิดนึง อันนี้ไม่ได้ทุบนะคะ บุบ บุบบุบก็ได้นะคะ กระดงปงเปง <laughs> อันนี้จะเป็น มะเขือเทศนะคะ น้ำพอละ น้ำเยอะ เต็มละ เต็ม เต็มหม้อ เดี๋ยวเราใส่ส้มมะขามนะคะ ขอชิมนิดนึงนะคะ ชิมอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ชิม <laughs> เมื่อกี้มันอ่อนเค็มไปหน่อย